สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ใน Sprunki แต่คราวนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คราวนี้มันมีเส้นดำมาประกอบฮะ โอเค ต่อไปเราจะมาดูตัวแรกก่อนเลย อ่ะ เดี๋ยว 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 โอ้ หน้าหล่อขึ้นเยอะเลยนะ โอเลน ต่อไป แรดดี้ โอ้ หาง หางหรือมือเนี่ย มันมีเส้นดำมากำกับไง เออ หน้าโกรธ <laughs> หน้าโกรธ เออ จังหวะยังเหมือนเดิม แต่มีเส้นขีดมากำกับ ต่อไป ฟันบอด อันนี้ไม่ใช่เส้นขีดละ เส้นฟ้า รูปสาม กับหัว ต่อไป วันเดเลีย ฮะ อันนี้ไม่ปกติแล้ว ผมหายไปแล้ว เขาหายก็ไปด้วย เอ้า แต่ยังมีเสียงอยู่ อ่ะ เกร มีหมวก เดี๋ยวนะ ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้ โอ้ ทำมาให้ใครดูเนี่ย เออ อะไรไม่รู้ เอ้า มือหรือเปล่าน่ะ น่าจะมือ ไอ้นี่มันกลายเป็นดาวเคราะห์ไปแล้ว กระโดดกลายเป็นดาวเคราะห์ไปแล้วนะ อ่ะ โอแวก ผมยาว แล้วเมื่อกี้ฟันด้านบนหายไปด้วย เขาน่าจะกัดฟันหลอเลย โอ้ ทำเพื่ออะไรเนี่ย หน้าหมีเละแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว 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 นี่ทำให้เขามึนหัว มันกลับด้าน อ่ะ ต่อไป ดูเบิล หัวหาย ไม่ขยับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าต้นไม้แปลกไปแล้ว โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ มันชักกระตุก อ่ะ ไซมอน ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเป็นสีแดง ทำไมมันเป็นตัวสีแดง เฮ้ย ทำไมเป็นสีแดง อ๋อ ตัวละครที่มันผ่านมามันเป็นมือนี่เอง นี่ไง ถือปืน อ่ะ ต่อไป ฟันคอมพิวเตอร์
Hello, would you
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
have some fun
อะไร
with us right now? Come on,
ทำอะไร
come sing along with us in this fun time. Hello, would you like to have some fun?
วายุกวไลทู อ๋อ กดไลค์ <laughs> อ่ะ ต่อไป เวนด้า โอ้โห โอ้ย หน้าโล้นเลย เฮ้ย หน้าไม่โล้นแต่ปากอยู่ ตอนนี้มันเหลือแต่คิ้วแล้ว อ่ะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลายเป็นผู้ชาย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่มันแต่งเพศ มันกลายเป็นเพศผู้ชายแล้ว ผมก็มา จากกระต่ายพิงกี้กลายเป็นเพศผู้ชายแล้วเนี่ย อ่ะ ต่อไปเจวิน โอเค ดูโหมดเฮอร์เรอร์ ไอ้แบ็ค <laughs> ไอ้ พอเข้ามาแต่ละทีแบ็คหน้าตาแปลกๆนะเนี่ย เออ เออ มันหน้าหล่อยังยันนรกเลยเนี่ย หน้ายอ อ่ะ อยู่เนี่ย โอ้ ใครเนี่ย อ่ะ โอ้ อยากจะโกรธดิ <laughs> โอ้ ไอ้นี่มันจัง อยากจะกด กดมาถึงนี่เลย โอ้โห โอ้ ขนาดตอนนี้มันยิ้มอยู่อ่ะ เอาผมหาย <laughs> ผมหาย ไอ้นี่ก็ยังอยู่ <laughs> เกมอะไรเนี่ย แล้วนะ หมวกพรางด้วยนะ ต่อไปบลัด หน้าหายไปแล้ว หน้าหายไปแล้ว มือก็ เอา มันม้วนเลยอะ เอา มือม้วน ต่อไปกาหนวด กาหนวดยังเป็นดาวเคราะห์เหมือนเดิมเลย <coughs> ต่อไปโอเวก ผมยาวหรือเปล่า ผมยาวเหมือนเดิม จังหวะเหมือนเดิม <laughs> ไอ้นี่ก็ยัง โอ้ บ้าบอจะว่า ลง โอ้ จากมิสเตอร์ซันกลายเป็นดาวเคราะห์ไปอีกแล้ว นี่ ไอ้นี่ไปทั้งคู่เลย เออ หัวหายเหมือนเดิมเลย เฮ้ย เดี๋ยวดูต้นไม้ เออ ขนาดตอนนี้มันยังยิ้มอยู่เลยอะ แล้วป้ายประกาศคนหายไปด้วย โอเค ต่อไป ไซมอน หน้าแดงเหมือนเดิมเลย โอ้ ใช้ได้ว่ะ ต่อไป ทันเนอร์ ขนาดนี้มันยังจะถือปืน อ่ะ มันจะขว้างปืนเหรอ เอา แล้วตัวมันถือปืน โอ้โห เอา มันจะถือปืนเพื่ออะไรเนี่ย โดยที่ตัวเองไม่ยิง แต่ไปยิงคนอื่น อ่ะ ตัวเองมีปืนแล้วไงก็ยิง แย่งปืนกับเวนด้าเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ย เออ อ๋อ แสดงท่าทาง ลายเส้นมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย ลายเส้นมาจากไหนอะ ต่อไป พิงกี้ โอ้ เปลี่ยนเพศทีนี่ยังเป็นเหมือนเดิมเลย ต่อไปเจวิน คำเดิม หน้าแปลก